กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คู่มือเสี่ยงโชคนะครับ สลากปกเขียวนะครับให้มานะครับ ให้หลัก 2 หลัก 4 หลัก 6 หลัก 3 หลัก 7 หลัก 9 ให้หลัก 2 หลัก 4 หลัก 6 หลัก 3 หลัก 7 หลัก 9 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบแบบไหนจับเลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา66 นะครับ IQ Idea นะครับ IQ Idea นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 2 ตัวให้มานะครับ 8304 8304 2 ตัวนะครับ ท่านผู้ชม 683 604 683 604 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ IQ Idea นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา66 นะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 4 หลัก 2 นะครับ ให้หลัก 4 หลัก 2 นะครับ 47 49 40 47 49 40 02 92 72 02 92 72 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ บนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม 54 57 64 67 74 77 เน้นนะครับ เน้น 54 นะครับ เน้น 54 77 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รวยรวยรวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่ 16 ตุลา66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แค่อยากเห็นคนถูกหวยนะครับ แค่อยากเห็นคุณถูกหวยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ 06 96 07 97 06 96 07 97 นะครับ หลักร้อยนะครับ ให้หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แค่อยากเห็นคนถูกหวยนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลา66 นะครับแอด3ลัดนะครับแอด3ลัดนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ ให้หลัก 9 หลัก 0 ดับหลัก 10 บนนะครับ ให้หลัก 9 นะครับ ดับหลักหน่วยนะครับให้หลัก 9 หลัก 9 หลัก 2 นะครับ ชุดเลขดับบนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับแอดสามรัฐนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคสวัสดีครับ